ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ กดติดตามช่องด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ
สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งของหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอ อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ นั่นก็คือเศียรพ่อปู่ฤาษีพระสิงหมุนีหรือสิงหดาบส หรือพระฤาษีหน้าเสือ ซึ่งถือว่าเป็นบรมครู <coughs> ทางสาย คงกระพันอีกองค์หนึ่งของหลวงพ่อเกาะท่านนะครับ ลักษณะเศียร จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะเศียรพระสิงหมุนีสิงหดาบสนะ เป็นฤาษีหน้าเสือ ว่ากันง่ายๆนะ ฤาษีหน้าเสือ เนื้อที่หล่อหลอมก็คือเนื้อนวโลหะนะครับ <coughs> ท่านดูนะครับ ลักษณะคือองค์พระเนี่ยขนาดกำลังสวยงามเลยหน้าแขวน นะ มีความคมชัดลึก ทำพิมพ์ได้สวยนะ ทำพิมพ์ได้สวยงามมากนะครับ ทำพิมพ์ได้สวยงามมาก หนาลึก มีร่องรอยการหล่อหลอมให้เห็นอย่างชัดเจนนะ องค์นี้เรามาดูรายละเอียดความสวยงามกันนะครับ นี่ผมจะซูมให้ท่านชมนะครับ ใกล้ๆเลยนะ ค่อยๆไล่ไปนะครับ จะมีความดุดัน มีสง่า น่าเกรงขามมากครับ ลักษณะลายไทยที่ปรากฏหรือว่าลวดลายต่างๆ สวยงาม สวยงามลงตัว นะครับ จมูกใช่ไหมฮะ จมูกเสือ จมูกสิงห์นี่ นูนขึ้นมาเลยนะครับ จมูกสิงห์นี่นูนขึ้นมาเลย องค์จริงจะออกผิว เรื่อๆ เป็นผิว ออกกระแส กระแสเป็นอะไรล่ะเนี่ย <coughs> กระแสเป็นคล้ายๆนวโลหะเต็มสูตรนะฮะ มีคราบเบ้า มีคราบทองอยู่บ้าง ปรากฏให้เห็นอยู่บ้างนะ องค์จริงนะ ด้านหลังเป็นยันกระบองควาย อ้าว มาดูรายละเอียดกันนะครับ พระสิงหดาบสเป็นฤาษีหน้าเสือ ซึ่งเป็นครูทางด้านคงกระพันของหลวงพ่อเกาะ ที่ท่านเคารพนับถืออีกองค์หนึ่งนะ ดูเขี้ยวนะฮะ เขี้ยวคมงดงามมาก ลายเสือพาดผ่านชัดเจน คมๆนะครับ องค์นี้ไม่ผ่านการใช้เลย องค์จริงเนื้อหาจะวิบวับ สวยงาม นะการดูพิจารณาการดูก็คือ ชัด ดูความคมชัด ตรงนี้มีรอยตะไบด้วยนะ ตรงนี้ท่านมีรอยตะไบ ดูลักษณะการหล่อหลอมนะครับสวยงามมาก ดูตา โปนดุดันแต่ว่ามีสง่า ตาท่านมีสง่าราศี นะครับ มีสง่ามีตบะมีอำนาจมีเดช ครบเครื่อง ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ หล่อได้หนา องค์พระหล่อได้หนามาก พวกสายคงกระพันนะพวกสายคงกระพันหรือว่าสายที่เกี่ยวกับปราบปรามเกี่ยวกับ สิทธิ์ที่เป็นสายปกครองรับราชการตำรวจทหารคุมคนหัวหน้างาน หรือว่าพวกบู๊หน่อยเนี่ยจะชอบพ่อปู่องค์นี้ เป็นตบะเป็นอำนาจนะครับ ไปที่ไหนก็มีแต่คนเกรงกลัวเกรงใจนะ มีตบะมีอำนาจมีบารมี ยันด้านหลังเป็นอุณาโลมนะครับด้านบนเป็นอุณาโลม แล้วก็เป็นยันกระบองไขว้ เนี่ยท่านดูดิ เนื้อหาสวยงามมาก นะครับเนื้อหาสวยงามมาก พระสิงหดาบสรุ่นนี้เนี่ยมีการเอาไปขยายพิมพ์แล้วก็ ทำเป็นเนื้อผงด้วยนะครับทำเป็นเนื้อผงพุทธคุณด้วย ขนาดก็เนื้อผงก็จะมีขนาดใหญ่กว่าเนื้อโลหะ เพราะว่ามีการขยายพิมพ์ออกไปนะครับแต่ว่าความคมชัดลึกก็จะ มีให้เห็นเหมือนกันเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะทำเนื้อผงให้ท่านได้ชมกันนะครับ ลักษณะเบ้า ลักษณะพิมพ์นะครับ หนามากหนาปึกเลยนะ สวยงามมีความเข้มขลังสวยงามดุดันมาก เป็นวัตถุมงคลอีกชิ้นหนึ่งของหลวงพ่อเกาะที่ ลูกศิษย์ลูกหาให้ความ นิยม โดยเฉพาะสายปราบปรามหรือว่าสายตำรวจสายข้าราชการอย่างที่พูดไปแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีวัตถุมงคลดีๆมาให้ท่านชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ